เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราขับรถดีไม่เคยชนไม่เคลม ทำไมเราต้องจ่ายเบี้ยประกันทิ้งไปฟรีๆทุกปี ถ้าเป็นไทยประกันภัยนะขับรถดีก็ควรได้สิ่งดีๆตอบแทน พี่ช้างคืนเงิน ประกันชั้นหนึ่งรูปแบบใหม่ขับดี3 ปีคืนเงินครึ่งหนึ่ง เพียงคุณทำประกันชั้นหนึ่งพี่ช้างคืนเงินติดต่อกัน3 ปีโดยไม่เกิดการเคลม สิ้นปีที่3เราคืนเงินให้ทันทีเลยครึ่งหนึ่งของค่าเบี้ยสะสมทั้งหมด3 ปีคืนเป็นเงินสดนะครับไม่ใช่ส่วนลดหรือของรางวัล จ่ายเบี้ยก็ทีละปีไม่ต้องจ่ายเป็นก้อนด้วย พร้อมความคุ้มครองแบบประกันชั้นหนึ่งทุกประการ ต่อให้รถคุณโดนชนแต่คุณไม่ผิดคุณยังได้รับสิทธิ์เงินคืนครึ่งหนึ่งอยู่ดีไม่เปลี่ยนแปลง ชนก็ได้ไม่ชนก็จ่าย พี่ช้างคืนเงินประกันเดียวเท่านั้นครับโทรเลย
02 115 8888